You in the middle.
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงานไม่เช่นนะครับแม่นะครับเรามากลับมาอีกแล้วครับ SlamDunk นะครับโดยที่ผมจะมาทำ content นะครับเป็น content ที่คนดูโคตรเยอะนะครับอย่างโคชิโนะล่าสุดนี้คนดูก็1,600 กว่าไปแล้วครับแล้วก็คลิปไอชุด100แต้มไอชุด3 แต้ม100ลูกนะโอ้ยคนดูเยอะมากครับขอบพระคุณคนดูมากนะครับที่ดูครับโอ้ยคนดูเกิน100คนนี่ผมก็ดีใจมากเลยนะครับที่ทนดูขนาดนี้นะครับก็นะครับมาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา ทำอะไรดีเนาะ นะครับเราจะมาชูด3แต้ม100ลูกกันอีกแล้วนะครับโดยเป็นตัวที่คนค่อนข้างจะขอมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนคนก็จะพูดตลอดคนก็จะพูดตลอดเลยครับว่า ขอเซนโด100แต้มได้ไหม100แต้มบ้าอะไรล่ะ3แต้ม100ลูกขอเซนโดได้ไหมครับขอเซนโดเซนโดตอนนี้เซนโดผมไม่มีนะครับเพราะนั้นมันมีให้ฟรีผมก็จะทำนะครับเราจะมาเข้าโหมดฝึกซ้อมกัน นะครับมานะครับเนื่องจากเซนโดนะครับมันเป็นตัวที่แบบ มันเป็นตัวเดียวที่ skill มันหลายแต้มอ่ะดูดิมันเป็นตัวเดียวที่ skill มัน4ลูกอ่ะคุณผู้ชมมันบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วอันเดี๋ยวเราจะมาลองเซนโดชุด100แต้มกันนะครับ100แต้มเป็นแค่3แต้ม100ลูกครับลงกี่ลูกครับเพราะว่าเซนโดเนี่ยมีคนชอบเอาไปเล่นเนี่ยมีคนชอบเอาไปเล่นเนี่ยไอชุดท่าเนี้ย หรือไม่ก็ชุดตรงอื่นประจำเลย นะครับไม่รู้ทำไมครับว่าทำไมคนถึงชอบเอาเซนโดไปชอบชุด100ลูกครับโอเคครับลูกที่1ผ่านไปนะครับลูกที่1ผ่านไป ไปรับบอลสิลูกนะครับต่อไปลูกที่2เข้าแล้ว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  นะครับลูกที่3นะครับเซนโดเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวสวีเป็นอะไรดีนะสวีเป็นตัวนี้กัน เอ๊บ ลูกที่4เข้าไปแล้วลูกที่4เข้าไปแล้วปึ๊บ forward มัสนี่ไงลูกที่5นะครับลูกที่5เซนโดชุด100ลูกครับพอดีว่ามีคนเอาไปเล่นนะครับผมก็เลยอยากเอามาเล่นดูครับปุ๊บ ไม่ลงนะครับไม่ลงนะครับต่อไปลูกที่เท่าไหร่แล้ว7มั้งเนี่ยลูกที่7มั้งปุ๊บ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลูกที่7ต่อไปลูกที่8ปึ๊บ โบเข้าไป ต่อไปลูกที่9นะครับต่อไปลูกที่10ครับลูกที่10ปึ๊บ ครับต่อไปลูกที่11ครับไปรัวๆไปรัวๆครับเราจะไปรัวๆครับนี่เลย11เฮ้ยมันก็เข้าอยู่นะมันก็เข้าอยู่นะมันไม่ขี้เรนะมันไม่ขี้เรนะต่อไปลูกที่12ครับ ต่อไปลูกที่13ครับ มาต่อครับลูกที่14ครับ ต่อไปมาที่ลูกที่15ครับ มันไม่ค่อยเข้าวะทำไมมันไม่ค่อยเข้าวะไม่เข้าใจเลย16ใช่ไหม นี่ยังไง16 16ต่อไปลูกที่17มันโยนไปไหนวะเนี่ย โอ้โหต่อไปลูกที่18ต่อไปลูกที่19ปุ๊บนะ ต่อไปลูกที่20ครับ20 20นี่ไง20โบกเข้าไปโอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะ forward นะครับเราก็จะไปเจอกันอีกทีลูกที่90นะครับโอเคไปได้ครับ 90โอ้90มึงก็ยังไม่ลงอีกเหรอเหนื่อยจะหายในเซนโดเซนโดมันเป็นตัวมี4 skill นะยากมากเลยเล่นยากมากเลยตัวนี้ตัวที่เล่นยากต้นๆเลยนะสุดยอดเลยเป็นตัวที่เล่นยากสุดเลยก็เมื่อกี้91ใช่ไหมต่อไป92 92มันก็ยังไม่ลงคือเซนโดผมปาหลายรอบแล้วมันเกือบลงหลายรอบนะต่อไป93เอาต่อไป94ปึ๊บ ปุ้งต่อไป95ต่อไป96มันต้องลงบ้างเลยเว้ยต่อไปมาอีก97ฮึบ เอ้ยวิ่งมา98 99 100เราตรงนี้นะ98มันต้องชนในลูกก่อนว่ะชนแป้นก่อนต่อไป99นี่ขนาดผมยืนนิ่งเลยนะมันก็ยังจะไม่เข้าอีกต่อไปลูกสุดท้ายครับ100ครับลูกน้อย100 100 100 100โลกเท่100นะครับเซนโดเป็นตัวที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะเล่นได้หลากหลายนะครับมันเป็นตัวเล่นหลากหลายครับมันมี4 skill ครับทุกคนกดกันแบบกดกันมั่วตัวหมดเลยนะครับเซนโดเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นยากครับก็ถ้าใครเล่นก็ถ้าใครเล่นเป็นก็ผมก็ยินดีด้วยครับหรือว่าเราเจอคนที่เล่นช่ำๆเก่งๆนะครับแบบ หลายๆช่องนะครับแบบกายงิดอะไรเนี่ยผมมองว่ากายงิดเล่นช่ำมากเลยพี่บอยมิโนรุหรือว่าจานเจมาสเตอร์เกมเมอร์อะไรเนี่ยโอ้ยเล่นเก่งมากเลยนะครับสุดยอดมากเลยครับผมยังยอมรับเขาเลยครับเขาเก่งมากนะครับก็มาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเซนโดชูต100ชูต3แต้ม100ลูกนะครับจะเข้าสักกี่ลูกนะครับนี่คือผลสรุปนะครับบอกเลยว่าอัตรานี้มันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าผมเป็นเซนโดฟรีนะครับเป็นเซนโดฟรีชั่วคราวนะครับซึ่งไม่ได้อัพไม่ได้มีการผ่านอัพอะไรทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นการเล่นแบบสดๆนะครับก็ให้ทุกคนพิจารณาเองนะครับว่าสมควรเอาเซนโดไปชูต3แต้มไหมครับนะครับเพราะว่าผมหมั่นไส้เหลือเกินใครพวกที่เอามัน3แต้มเนี่ยก็ ขอบคุณมากนะครับก็โอเคครับผมมาทำให้ดูนะครับกับเซนโดอากิระตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับส่วนวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม